สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิววันนี้
เออตาใหม่สวัสดีค่ะตาใหม่จะรีวิว
วิววิว
อันนี้มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า
ระวังนะด้วยลูกลูกกันไกรนะครับ
โอ้ my god
โอ้โห ไหน
คุณแม่คุณ
อือหือ
มันหักด้วยไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
มันคือทอดปูที่ทอดปู โอ้ my god มันเหมือนเยลลี่ไข่ดาวเลยอะ
แล้วมันจะทำ
เยลลี่ไข่ดาวแต่เป็นรูปปู
แล้วมันจะท
ปูส้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดปะเนี่ย
ำ
อืม
ใส่ก่อนแม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ย ตอนนี้เราก็
ไหนของน้องต้าเหมยอันไหนลูก เอามาโชว์หน่อย
นี่ค่ะ
อุ๊ย
โอ้ my
เด้งเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
อะไรอ่ะ มันคืออะไรข้างในอ่ะ
เฮ้ยกินหอมกินหอม
หมูเด้ง
กินหอม
หมูเด้งเหรอในหมูเด้ง อ๋อมีรูปหมูเด้งด้วย
เนี่ย ใช
ว้าว
่
มันเคยตีมนั้นน่ะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อาตีมหรอก
เดี๋ยวขอแกะดูข้างในว่ามีอะไร เอาพี่แตงกินแล้วเหรอ
กินแล้วไม่ใช่จะมาทอดดิ
อ๋อเดี๋ยวขอดู
ทอด
อ่า
หน่อย
จังหันนั่นนี่
นี่ของน้องต้าเหมยอันนี้อ่ะ แกะโชว์สิคะ
I am
มันคือ
Oh my god
Oh my god
จะไม่กอดอีกกี่รอบ
เอ้ยอย่า
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอาเริ่มมาใส่อันนี้เลยไหม ตัดเลย ตัดตัดดิครับ
อืม
รออะไรดิครับ ตัดดิครับ
เฮ้ย
ของน้องตาเหมยอะไรอ่ะ
อืม
ว้าวน่ารัก
อะไรอ่ะขอเท เท เทไม่เท
พี่แตงจะทำอะไร ปรุงอาหาร
เอ้ย อ๋อ มันตัดยังไม่สุด
ระวังนิ้วด้วยนะครับ ใช้ของมีคม
ไม่เป็นไร เอ้ย ตัดได้ละ โอเค เริ่มทำ
อืมโอ้โหปอแปะปอแปะครับ ตอนนี้
พอแปะพอแปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่สุกปู น้ำจิ้มใส่ไข่ฟรีฟู้ด เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเมยเดี๋ยวพี่ทำเอง ตาเหมยให้ความความร่วมมือกับเขาหน่อย
เอาไม่ใช่ให้น้องทอดเรารอให้น้องลองทอดหน่อย
ไม่เอาอืมเดี๋ยวพี่
ก่อน
โอ้โห
โอ้โห
ปูเด้ง
แต่กระจุยเอาให้น้องลองคนหน่อยครับอ่ะให้น้องลองคนนิดนึง เอ้า เสียงอะไรดังอ่ะ
ฮะ ไม่รู้อะลองชิมของตาเหมยก่อน
นะ ยังไง เป็นหมากฝรั่งหรือเป็น
มันเป็นหลอดดูด
ไม่ใช่ มันเป็นหมากฝรั่งหรือว่าเป็นไอ้นี่
มันไม่ใช่หมากฝรั่งมันเป็นลูกสตรอเบอรี่โทษทีเมื่อกี้พูดไม่ชัด
รสชาติเป็นไงลูก ที่น้องแตงกินอยู่คืออันนี้ เป็นไง
อร่อย
อืมงำงำงำ
อ๋อ มันเป็นหลอดข้างในเป็นพลาสติกข้างนอก แล้วก็เป็นเนื้อไอ้นี่ข้างในใช่ไหม
ตาเหมยมา
อืม ตอนนี้กำลังจะกินปู
แย่งกันชุลมุนชุลเมชุลลาย
อืม เป็นละลายในปาก อืม รสชาติอร่อยนะของเต้าเหมยอ่ะ
อือฮึ
ไม่หนูต้องกินอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยหั่นได้ยังเนี่ย สุกยังเนี่ย
นี่เอาเหยกินอย่างนี้ อืม
สุกยังอ่ะ
สุกแล้วครับ
ปูไหมไหมเนี่ย เตรียมลงจานได้ยัง
ไม่ลงกินจากกระทะนั่นแหละ
เออจะไหม้ปากไหมเนี่ย
ไม่ใหม่หรอกครับ
กระทะปลอมนะครับ ถ้ากระทะจริงเนี่ยอย่าไปทำตามนะ
ลงปากเข้าท้อง โอ้โห
ขอน้องมั่ง
อ่ะขอน้องชิมมั่งครับ อืม
โอ้โห เอามาทักกระทะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวบาดปากหนูต้องใช้ช้อน
โอ้โห เหมือน
อ่าน้องแตงป้อนน้องหน่อย
ใช้มือก็ได้
ไม่ยื่นถาดออกมา
ไม่ใช่ ต้องทำไม่เป็น โอ้ my god
จะใหม่กอดอีกกี่รอบ
เออหลายรอบล้านรอบมั้ง
อร่อยไหมลูก
มุมตอนนี้ปูโคตรน่าสงสารเลย
อืมลงท้อง โอ้โหโอ้โห หลุดหลุดหลุด <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็
bye bye bye
อร่อยไหมคะ
แซ่บหลาย
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวขอกินอีกชิ้นหนึ่งก่อนอย่าพึ่ง
ชิงหนึ่งชิงหนึ่ง